สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋ามื้อนี้สิพามาซื้อลอตเตอรี่เอาค่ะลอตเตอรี่มาถึงบ้านถึงซองถึงที่
วันใหญ่มาก
รางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อใกล้สิฮอดวันเกิดแล้วสิฉลองวันเกิดค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้ยบ่ทันได้ไปจ่ายประกันสังคม
เลขเด็ดเลขดัง สิว่าบ่บอกเด้อค่ะพี่น้องเด้องวดที่แล้วก็ถือกอยู่ค่ะถือกว่าหลายสองแสนกว่าเอง
ควรน่ะ
ถือทุกงวดแหละค่ะ แต่ว่าบ่ค่อยอยากโพสต์ลงเพราะว่าเกรงใจเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆสิว่าเฮาขี้โม้โอ้อวดเนาะค่ะพี่น้องเนาะวันนี้เฮาไปเบิ่งลอตเตอรี่กันเลยค่ะพ่อค้าลอตเตอรี่มาส่งถึงบ้านค่ะพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเลยเด้อค่ะถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิฝากพ่อค้าเพิ่นไว้
มีหกสามบ่
หกสามหกสามโอ้หกสามผมเห็นอยู่ใส่ไปใส่ล่ะครับหกสาม
ห้าหกศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง
ไปแล้ว
ห้าหนึ่งเก้าเก้าสี่
ครับ
หกศูนย์เด้
เจ็ดเอาฝากพ่อค้าไว้เด้อสองใบ
จัดไปครับหกศูนย์
หกสามเนี่ยเก้าเก้าสาม
นี่รางวัลที่หนึ่ง
เก้าสาม
พ่อค้าเพิ่นบอกว่าแผงนี่มี
ครับ
รางวัลที่หนึ่งวาซันวาซัน
ดึงเอาเลยครับ เอาเรื่อยๆเลยครับ
มันสิเป็นของไผงวดนี้
หกศูนย์เอาไว้นะครับหกศูนย์
ใช่หกศูนย์
นี่ครับ
ก็เอามาเหรอว่าแม่น
ยังครับยัง
ซื้อซื้อแล้วกรุณาเก็บลอตเตอรี่ไว้ถึงสิเซ็นก็ตามเด้ออย่าเอาว่าฝากพ่อค้าไว้ เข้าใจบ่คะ
ไล่สดนะครับ
ถึงเจ้าที่บ่ได้จ่ายเงิน
ไล่ ไล่สดนะครับนี่ไล่สด
เออถ่ายคลิปค่ะถ่ายคลิป ถึงเจ้าสิบ่จ่ายเงินเจ้ากะ เอาลอตเตอรี่ไว้ของเจ้าของหามาถือมายังไม่มีปัญหา
ให้เขามาเก็บเอาเงินที่หลังหรือเจ้าอยากดัง
อือ เออ
ครับผมครับครับ
เบิ่งหน้าพ่อค้าไว้พร้อมว่าเราสิขี้โกงเฮาบ่นะ
ครับผมครับผมมาทุกวันเห็นหน้าผมจนเบียร์แล้วครับตอนนี้
เนี่ยรางวัลที่หนึ่งเพิ่น
นั่นแหละครับแมนครับเนี่ย
ขายใกล้สิเบิดแล้วนี่
ครับ เอาตัวนี้พร้อมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมสีมีกองหนุนมาอยู่ครับมือ
ผู้ใดสิ
เมียโทรมาตาม
เอาข้างหน้านะ
ผู้ใดสิเอาก็ inbox มาเลยเด้อพี่น้องเด้อรางวัลที่หนึ่งอยู่แผงนี่เพิ่นมา
ครับผม ครับแมนครับโอ้ยเสียให้ผมเนี่ย
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าครับแม่นเบิดแล้วครับ
เฮ้ยนี่มัน
แม่นครับเอาไว้โดด
อันเพิ่นแจกฟรีซั่นบ่แม่ใหญ่อันนี้ฮึ
หนึ่งต้นล่ะ กะจังว่านี่ล่ะ
เพิ่นแจกฟรีติเจ้าคือเอาหลายแท้แสดงว่าเจ้าได้ใบละ75บาทแม่นบ่ดึงเอาปานนี้
บอครับ
เอาว่ามา
ผมผมสิบอกด้วยครับแม่ครับเอาครับเอา
นั่น อันนั้นก็สะกิดตั้ง อันนี้ก็สะกิดอยู่ทางหลัง
นี่ครับนี่นี่ผมสิบอกเลขศูนย์สองสองศูนย์เอาไว้ผมเนี่ย
เอาไปให้ผมแนว
เลขพระเทพครับวันเกิดคนอันวันเกิดวันที่สอง
เปอร์เซ็นต์ได้บ่สัน
มันเกิดไผ
วันเกิดพระเทพครับสองเมษา
อืม
มันมักออกเลยครับ ทุกปี
มันเกิดข่อยหกเมษาเอาเลขได้ดี
นั่นแหละครับ
วันนี้งานเยอะ
หกหกบ่
แล้วที่นี่อายุคนหกสิบหกปีครับ
นั่น
โอ้ยไปไปมามาสิว่างคอยเมาหมดแผงซะบ่
พระเทพ ครับผมซอยผมเลยครับอีหลีครับ
โอ้
เลขหกหกนี่ดังเลยครับอย่าว่าบ่ดังเลย
เอาสองหกหก
งวดบางหันน่ะเด่นหลายอยู่หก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 
เอาสองหกเพราะว่าเกิดวันที่สองอายุหกสิบหก
ครับ
หนึ่งนี่ได้สอง
เออนะสองหกนั่นแหละ
มีอยู่ แต่หกหกนี่เบิดครับ เลขลงหาเลขบึงครับได้หน่อยเนาะหมู่บ้าน
อายุพระเทพหกสิบหกปีแล้วพี่น้องเด้อ
เลขห้าร้อยใบเลยครับยางละห้าใบมาเลยเลยผมลงมาหมู่บ้าน
แล้วก็เกิดวันที่สอง ไม่ใหญ่นี่เพิ่นเอาสอง
เอาใบหูออกมาหานำกันหมด
เอาน้ำกันหมดไปเลยครับ นี่ศูนย์สองอีก้นี่
โอ
หนึ่งหนึ่ง
จะมาอีกหรอกจะมาเก็บตังค์ในบัดนี้ตังค์ค่อยเบิดละ
สาม สี่ห้าหกบ่แม่นดอกเลขสิออกหก
ครับผม โอ้ทุกอย่างเป็นไปได้เบิดเลยครับ
เฮ้ยไอเอาเงินไปกินเขาวนำแน่เด้อเฮ้ย
เออ
ก็มีเงินกินเขาวเด้
อ่าเห็นเห็นนั่นพอ
หก เจ็ด แปดเก้า
เห็นพ่อค้ารอละดึงเอาดึงเอาเพิ่นมีเมียแล้วเด้อ
สองสาม
เห็นว่ากระไดเจ้าสิดึงซีซัวบ่ได้เด้ไม่ใช่แน่นเพิ่งไปนั่งเต้ยเว้ยอยู่นั่น
ห้า เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด
จะฝากพ่อค้า
ครับ
ทางนี้สิบเอ็ดใบวันนี้จะว่าลดบ่
ไว้หรอบ่
แถมรางวัลที่หนึ่งให้ซะครับจังหวะเลขมันแพงผมก็บอกอยู่บางหันเนาะเลขมันแพงแพง
เอ อ
แล้วคุณรถผมบ่ได้หยังเลยเลยแต่ค่าเช่าห้องผมมาอยู่นี่
ตายดิแล้วจุดผีกันแล้ววันที่หนึ่งยี่สิบเอ็ด
เออ
เออ
เพราะยังอันนี้เก่งสองตัวล่ะ
เออค่ะ
เอากูว่าเดียวสามเก่ามันคือเก่าสามมาเฮ้ย
เอาไปอีกครับสามเก้าเหลือใบเดียวนี่ครับ
นั่น
ถ้าเศรษฐีฟาร์มไก่มาอีก
ผมอยากแนะนำให้เอาศูนย์สองสองศูนย์มาหลายๆเลยครับเด้อ
บ่พอละ
ข้อยก็มักเลขศูนย์อยู่
ครับ
แต่ว่าแล้วก็แต่ว่า
บ่แม่นตายว่าเอาแล้วศูนย์สองศูนย์หนึ่งมันออกมันบ่พังโอ้ย
จัดไปครับอีหลี
นี่เด้ศูนย์หนึ่งได้มาใบหนึ่ง
สิเก็บปวดรวดเล่าเด้อครับน้องบ่เอาศูนย์หนึ่งไว้
เอาจะมาดึงได้ตายหัวเจ้าแท้เอาเบิดจากของซ้ำ
นี่แหละครับคนสิรวย
ซื้อมือนี่ใบละร้อยแต่ซื้อมืออื่นนี่ร้อยเก้าแล้วบัด
เออ
อีหลีครับเรื่องจริงเนาะผมบอกอีหลี แต่ว่าผมนี่ผมเอาลูกค้าเด้อครับ
เออมืออื่น
ผมเอาร้อย
มืออื่นแปดสิบบาท
แม่นแม่นผมได้ใบละห้าบาทผมก็ต้องยอมขายร้อยหนึ่ง
อันกองสลากเพิ่นบอกว่าอันหาบ่พอขายเกินแปดสิบว่าซั่น
ผมสิบอกเด้อมันเป็นมาทั้งของสลาก
ข่อยก็หาบ่พอคือกันใบละแปดสิบบาท
อันซึ่งบอกมาตรวจ
หาบ่พอแปเออเกินแปดสิบบาท
พ่อพ่อ แปดสิบนะพ่อพ่อ
หาบ่พอข่อยก็หาบ่พอคือกันใบละแปดสิบ
อ่ะ
เอาอีกครับศูนย์สองผมนี่
บ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
มันต้องมีรางวัลที่หนึ่งแหละจักใบสองใบนะฮะ
สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสาม
เออ เอานับไทย
สี่
ไทยไปนะ
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ใบครับ เอาให้ครบสามสิบใบครับ
สี่ โอ
เอ้ อ
คักเถอะวะ
ว่าเอาเงินไปกินเขาวนำเด้อบ่
เป็นนาเป็นสิวเนาะตัว
เออ
ผมอยากจะบอกตัวนี้นะครับ ผมเสียเสียงวมหันผมเสียกับออกของผมอยู่ดิ
มา เลขอันเลื่อนลั่นกับสองสามสองห้าแล้วก็
ไหน ว่างานมันเชี่ยมุนเชี่ยหนึ่งหาหนึ่งหาหมดแล้วมันไปเชี่ยสองศูนย์เดียว
สองเก้า เออ เออ
อืม
ก็ก็
ไม่มากสองเก้านะ
ก่อนที่วางสันนะครับ มันเป็นวันเกิดเพิ่
สองเก้า
พอแล้ว
นนะ
ก็สองห้า
อืม
เอาไปนะครับนี่
พอละหลายเหรอ
ไปมากสองเก้าก็สองห้าเด้อพี่น้องเอ้ย
สองเก้าสองห้า
สองหาวไม่ไม่ได้สองสี่
เออ ไปมากมาก
สองศูนย์ไหนไปครับมังหันนี่
โอ้ยก็เอาเป็นปึกไว้ว่างั้นน่ะ
ไปสิ
แม่นบอกครับ
อืม
หนึ่งโอ้บ่มีเลย
ยกของเป็นปึกมา
ศูนย์สองสองศูนย์อันศูนย์สองนี่เลขวันเกิดพระเทพเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็อายุเพิ่นหกสิบหกปี ให้ซื้อสองหกหกก็สามสิบเบิ้ลอีกบ่คะอ้าวเจ้ายังเรียกว่าเจ้าบ่ได้แม่นี่
เอาเงินไปกินเขาวนี่ เด้อมีเงินกินข้าว
โอ้
เอาดูครับเบิ่งเอาเลย
ขอหมูก็ได้ดอกภาษาเขา
งานครับ
ยืมหมู่
กิน
สามแปดครับเจ็ดแปดเออเจ็ดแปดครับเลขเจ็ดแปดเลขงามที่สุดเลย
หนึ่งมาเพียกูแน่เด้อ นั่น งามเบิดแหละ
เอ้ยเชี่ยไปเรื่อยพ่อพ่อพ่อ
เบิดแพงพอดีแหละพอนี่
อันก่อนผมจะมากันนะครับสองศูนย์มาได้มีอยู่
เอาหันข่อยเอาหยังหัน
ศูนย์สองครับเอาสองศูนย์มาจากสองใบกันไปเนาะครับเนาะ
นั่น อัน
ผมจะรางวัลที่หนึ่งให้
เจ้านี่ก็ใจง่ายใจง่ายเนาะ
นี่ไปเลย บ่ข่อยซื้อใต้ดินเอาหรอก
เอาเอาไปจากใบหนึ่งบ่กันไป
เออ
เอาไว้ใต้ลิ้นผมโห
เออเพิ่นให้เอาอันไหนก็เอาโพดเนาะ
พ่อเหรอ
มากันไปจากสองใบ
คนขายเขาก็อยาก
เออ
บ่
ขายแหละ
ข่อยสิใต้ดินเอาหรอก
อันนี้ผมนับให้ด้วยครับเด้อ
ซื้อปานนั่นแล้ว
อย่าอย่าว่าตาดิน
หนึ่ง
มันผิดกฎหมาย
สองสามสี่
จะได้เอาเงินรัฐบาลนี่
ห้า
อ่านี่นี่
หก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
อืมโจกออกมาคือเป็นแต่แบ่งร้อยเนาะเอาแบ่งพันด้วยตัว
สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าหนึ่งครับ
อ๋อจะมาเยี่ยมหาหนึ่งยัง
มีสิบห้า
ขนาดกับพ่อแห้งแล้ว
เอาตัวนี้ไว้ครับนี่
มีสิบห้าใบ
ยี่รีบไปเลย เข้าห้องน้ำบ่
ครับ
แต่ถ้าถ้าเจ้าแถมฟรีไว้เดี๋ยว
อืมพ่อเนาะ
แถมไว้ที่ใบหนึ่ง
โอ้ยเนาะครับเนาะผมอยากแถมอยู่เลยครับ มันเด็กมันตี
เออ
ว้าวคอยซื้อเจ้าหลายปะเนี่ยเจ้าบ่
ผม
ข้อยสิ
แถม
ผมแถมรางวัลที่หนึ่งให้เนาะครับเนาะได้บ่
ข้อยสิไปฟ้องประยุทธ์
ฟังผมหยุดเนี่ยก็เลยครับอยู่ดีๆก็
เออเขาบอกว่าคันเจอหวยราคาแพงนี่ให้ไปแจ้งสิได้เงินพันหนึ่งเซ็ตข่อยเจ้าเซ็ตข่อยแท้
ไอ้เฮ็ดโอ้ยผมทัวผมยังได้ไปละห้าบาทนึงก็ยังให้ผมกันเนาะ
เซ็ตข่อยแท้เจ้านี่ข่อยสิไป
ครั้งแรกเด้อซื้อลอตเตอรี่หลายปะเนี่ยครั้งแรกเด้อเนี่ย
ครับผม
ป้าไม้มันบอกเขียนให้บ่
มาครับผมนุนไว้
ทางไงเขียนให้สี่สองน่ะดิ
สองศูนย์
สี่สี่สอง
จะได้สองศูนย์ครับเนี่ย
ป้าไม้เขียนให้บ่
อืม
สี่สี่สองเลยบ่เอ่ย
เอาไหม
อืม
มึงงงบ่
สี่สี่สองโอ้กูซื้อโยคะได้ร้อยหนึ่ง
แปดสี่สอง
จากที่สองที่สองที่สองนี่
มันออกสอง
มัน
สี่
ครับ
ออกมันออก
สี่สองสองมันบ่ถือ
นี่หกที่สอง
ก็นั่นแหละอ๋อ
เลยเหรอ
ไอ้ศูนย์ที่สองเอาไว้หรอครับเนี่ยที่สอง
สี่สี่สอง
เออ มันออกสองสี่สี่
ครับผมสี่แปดสองโอ้ยงาม
อันยายนี่ได้เด็กหยังมานี่
นี่ครับเลขข้างหน้างาม
ได้เด็กหยังมายังเลย
สี่แปดสองหกหกสี่สอง
ยังมันมาบ่เลขจากวงในนั่นนะ
ผมตรงนี้ตรงนี้กับเลขสองศูนย์แห้งๆครับ
อันแม่ค้า
เป็นหยังขยิกอีหยังมันไหวขึ้นจังได
คอย คอยซื้อลอตเตอรี่บ่แล้วคอยเซ็นกาแฟเจ้าได้บ่
ผมยังเกี่ยวกลับเนาะ
กากาแฟว่ามีใจ
อืม
ค่ากาแฟบ่มีจ่าย
เออค่ากาแฟพวกวิจัยเหรอ
ผมตรงนี้ก็เลขสองศูนย์แห้งดี
คอยเซ็น
เซ็นละเซ็นก็ได้
คอยเซ็นได้บ่
เดี๋ยวจะไปเอาเปอร์เซ็นต์กับอันลอตเตอรี่
ได้หยังเลขหยังไปอีก เอาสองศูนย์ไปอีกแล้ว
ห้าใบบ่ครับเขาจังไหน
บอ
เอาสามใบก็เลยเนาะ
ซ้ำนี่ละ
ครับผม
เดี๋ยวนี้พระเจ้าก็สิโพดไปเด้
โอ้ยเด็ดหลายได้คนนี่
อ
อัน
มาเนี่ยก็มาอ้อยตะปูเฒ่า
ข้างข้าง
เข้าใจอยู่ดอกว่าอยาก
แถวนี้เอาได้นี่
ครับผม
ขาย
เจ้า
ข้างแรก
งานเวิร์นเวิร์นเวิร์นไปจ้า
เจ้าก็ ว่าผู้เฒ่าใจง่ายอยู่ก็
ไหน
กันถึงวันที่หนึ่งมาเลยครับว่าอันผมสิดีใจน้ำอีกดีครับถึงวันที่หนึ่งที่สองนี่ผมดีใจแห้งครับ
โอ้ยครับ คอยถือแก้วไปน้ำหาวค่ะ
เลข เลขวันนี้ดังเลขหยังเจ้ามักเลขหยังสองศูนย์วะเต้
ครับผม อางวดนี้ดังมักศูนย์สองสองศูนย์กับหกหกแหละครับ
โอเค
กับหนึ่งห้า
โอเค
ว่ามีการมีการอันนั้นพร้อมเลย
เลขสามชุดนี่
แนมไว้อยู่ว่ามันสิว่าหนึ่งหา
ไทย ไทยหนาไว้
หา
เพราะว่าคัน
เรื่องหามาสิ ใช่
ครับ
หนึ่งหาเก้าหาเด้อพี่น้อง
เก้าหานี่เป็นเลขที่ว่าดังคือกัน
เพิ่นบอกว่างวดที่แล้วแผงเพิ่นมีรางวัลที่หนึ่งระบาด
แล้วก็
โอ
อันที่สองที่สาม้
นี้เขา
ยสิซ้ำพ่อใหญ่อันเอาลอตเตอรี่ไปให้พ่อใหญ่ตีล่ะ
เขาฝากไว้เขาฝากไว้
ก็ฝากไป
มันมาหอดเน่าเนาะโอ้
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่หรอ
วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดครับ
ย พากันลงเสือน้ำลาวว่าสัน
อืม
อัน
เหลือแค่นี้เหรอของเจ้า
อันละ
ครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับได้มีกองเสริมมาอีกมืออื่น
โอ้
อืมมี
เออ
บ่ถามสิหรอก
หลาย อืมมีหลายกองเซิง
ว่าว่าว่ามื้อนี้เพิ่งวันที่ยี่สิบเอ็ด
ครับ
แล้ว
หวยกัน
ผมลงมาแต่เมื่อวานแหละครับ
คอยซื้อนี่เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้
แต่ว่าอันกองเสริมลงมาแรงนี้
อันนี้เป็นอายุใหญ่วันเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวใดอายุยายวันจะเบิ่งแน่
อืม
เจ็ดสิบสี่ปี
บ่ว่าสิซื้อหนึ่งสี่แหม
อายุบ่หลายปานใดดอกเจ็ดสิบสี่ปีเองพี่น้องเอ้ย
อืม
เนี่ยนะครับ เอาถูกตัวกันเลยล่ะระวัง
อันนี้เป็นทะเบียนรถค่ะพี่น้องค่ะ
หนึ่งสี่
เมื่อคืนกับฝันว่าได้ขี่รถเลาะ
มีหนึ่งสี่
ครับเหลือแต่ศูนย์สี่สี่ศูนย์สี่สอง
อยู่บน เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ
ครับผม
ว่างไหนตัวใด
คะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นำเลยเด้อพี่น้องเด้อ
คันนั้นอัน คัน
โอ้
บ่แม่นพนันนี่นี่อันนี้สลากกินแบ่ง
ย
สลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
ครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
เอิ้นคุณพี่
คุณพี่ขา
สนับสนุน
ค่ะคุณพี่
โดยกองสลาก
คุณพี่ขา
อามา
ตัวไหนคะ
อ่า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 
ตัวที่วันออกวันที่หนึ่งนั่นแหละ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์เบิ้ง
นู่นเนี่ยภาคกลางที่
งานบอกเดี๋ยวผมไปครับ
เขาเฮ็ดจังไดฮะเขาเฮ็ดหลายๆไหม
น้ำแดงค่ะคุณป้าขาคุณป้าไหนเอิ้นคุณตรงไหนมึงก็เบิ่งกู
อันนี้โชว์ก่อนหวยออกนะคะพี่น้องเด้อบ่แม่นว่า
ในหูเลย
โซ่
โพดหลัง
ครับ
ก่อนหวยออกเด้อ
หวยออก
แม่นครับ
ว่ามันแผงลอตเตอรี่เด้อค่ะซื้อจะหินนี่เด้อค่ะเด้อ
ครับ ครับ
อ่าจึงฮีดนี่
อืม
อย่ามาว่าข่อยนะ
ซื้อจะหินนี่เด้อค่ะเด้อ
ไหนไหนไหนมันกระดอกกระเรียดเลย เอ้า
หกล้านค่ะพี่น้องค่ะหกล้าน
ก็เอาเลขเอาตัวเลขให้เห็นได้เปลี่ยนขึ้นบังก็ตัวเลขแค่
ลงไปข้างล่างค่ะตัวค่ะ
เออ
ลงไปเอ
ยายเขาก็ยายสิตัวเออนี่เลยเพิ่น
อ
เออ
เลยก็ยายคือจังซั่น คุ้มคอกากมาหากันอีกแล้ว เออ
ครับ
ก็ยายจังซั่นตัว
เห็นเห็นถามหาผมลงมาผมก็เลยว่ามันถูกตัวดีครับ
เอาโซ่ก่อนเลขออกเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิหาว่าบ่บอก
ขอบคุณครับขอรวยๆครับ
เออ
ขายลอตเตอรี่ฟุกมากเลยวันนี้
เลี้ยงไปพุ่น
ครับโอ้โหหน่อย
เออ
เหมาหมดเลยว่าเต้
คนเป็นสาธุสาธุสาธุขอให้ร่ำรวยกันทุกคนนะครับซื้อตัวใดไปขอให้ถือกันทุกคนนะครับ
เออ
เด้อครับหยิบตัวใดไปบ่ตั้งใจหยิบหรือบังเอิญหรือตั้งใจก็ขอให้ถือกันทุกคนนะครับ
อืม
เพียซ่อนๆกันอยู่เพียจะคือบ่ออกมาแน่เพียยายไปพุ่นเพียงฮอด
ครับผม อันนี้โชว์
ม่วนน่ะไทยซอยพุ่นเปียง
อันนี้โชว์ก่อนหวยออกนะครับ
เออ
โชว์ก่อนเลย
อ่า
เออโชว์ก่อนหวยออก
ก็ถูกมาแต่ไม่ได้ว่าโมเมนะครับ
เออ
อ่าบ่ถือกะ
ครับ
ข่อยกับเจ้าสองคนคันถือกะข่อยกับเจ้าสองคนแค่นั้น
แบ่งกัน
อืมเรียกอันนี้เขาก็ฝากเราไว้เด้อนี่พี่น้องเด้อนี่
ครับฝากกับพ่อข้าพ่อข้าลอตเตอรี่เป็นข้าวอยู่นะครับ
เจ้าบ่อยากดังติ
บัวครับ
สร้าง
เบิ่งอยู่หันแหละยังไม่เชื่อน่ะ
ข่อยสิพา ข่อยสิพาเจ้าดัง
อ่ะ
อืม อืมสิพาสาบานถ้า
นี่ถ่าย
ลอตเตอรี่อยู่กับข่อยก็ขอให้ข่อยมีความสุข
อืม
ถ่ายตอนหวยออกเลยนะครับ
ถ้าลอตเตอรี่อยู่กับเจ้าข่อยก็มีความสุข โอเคค่ะ
อืม เลี้ยงดีละบนนี่
ถ่าย
อืมอย่างดีแล้ว
ถ่ายให้ตอนหวยออกเลยนะครับไม่ได้เห็นกันไปเลยว่า
ดีละถึงเลี้ยงแล้วได้
นี่ละสิได้ฮู้ว่า.
จะเป็นรางวัลใหญ่